จำที่เฮาเว้า
หาบอีหยังมาเด้ปลาลุงเอ้ยมาลุงพุ่งผู้อ่ะ
หักฮักบกมันบ่มียอดแม่เอ้ย
ฮะ
ฮักบกมันบ่มียอด
ผักบุ้งมันบ่มียอดป๊าดใส่ไม่ค้านข้าวผูมาพี่น้องเอ้ย
อะไรบ่ได้ เออเออ
มามามาพี่มา ป๊าดโธ่ จนได้หาบมา หาบยังเนาะป๊าดเฮ็ดอีหยังอันนั้นนะ
เพื่อนจ้ะ
เฮ็ดเพื่องผู้ใดปลูกเฮ็ดเพื่องคือออกคือได้เฮ็ดเพื่องบานบาทนี่
อันนั้นอยู่ในกองเพื่องแล้วก็ไม่เอา
เอ้าเฮ็ดเพื่องออกเลยสิ
เพื่องอยู่ เพื่องเอาอยู่เลย อันนี้เครื่องเครื่องเขา
ของไผ่มันคือออก
ในข้อถิมและเพื่อนนะคะ ในขางเพื่อนมาเลย
อืม ป้าบักกอกพี่น้อง เอาต้นไหนบักกอกนี่คือได้หลายแท้
เขาจะเอาหายไว้แซวนี่
ไผ่เอามาให้
จักหรือจักผู้ใด ผู้ใดสื่อซีดซีดต่อ
อืม ป้าพี่น้องเอ้ยตำใส่บักหุ่ง
แล้วมาหายปากลายนี่มันใหญ่ก็เลยแบ่งให้แบบนี้
โหน ตำใส่บักหุ่งตำใส่ หลายๆตำพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเฮ็ด พี่น้องเฮ็ดเพื่องอะนะอุ้ยดีคือบอกเอาตอนจุ่มๆมาหลีดป้าดโถ ยามนี้ยิ่งได้เห็นเฮ็ดเพื่อง แพงเติบเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ซื้อเขานี่ก็ได้ โอ้ยพอดีเดี๋ยวไปแกงกินแรงพี่น้อง นี่ อุ้ยเอาทางขี้ดินทางหากเลยไม่ใหญ่ก็ได้ ได้เฮ็ดเพื่องได้บักกอก อุ้ยสะออนเฮ็ดเพื่องนี่เด้อยากได้ตัวจูมมันเด้ ปาดขี้ดินออกเลยถ้าต้องเอา หักออกไป เสียงไว้ใส่เพื่องของเฮาของเฮาเถื่อมันเน่า บัดยามฝนตกมายามนั้นน่ะออกป้าดผักกาดพี่น้องมาเบิ่งก่อน ผักกาดก็สมางามแท้เด้หลีดเอ้ย ของแม่ใหญ่เลยนี่ ของยายน้องหลีดปลูกพี่น้องเอ้ย ดูนะงามแท้ของเฮายังกิ่งติ้งทีกะทีของเฮาน่ะมันเป็นผักกาดต้นน้อยอันนี้ผักกาด ใหญ่ๆแบบนี้สิเอามาปลูกอยู่เฮาก็ได้ ตัวบงได้อยู่บ่เนาะ มีรุ่นน้อยอยู่บ่บ่มี ลองไปปลูกบงเบิ่ง อืมงามไปแต่พี่น้องเอ้ยของฝากจากน้องหลีด หลายอย่างอยู่ผักบุ้งก็มีได้นี่ อ่าผักบุ้งก็มี กินกับปนกับแจวเนาะพี่น้อง เบิ่งอาหารเฮาอาหารเช้าของเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มี กำลังต้มเห็ดบด ต้มแล้วสิมาซุปใส่ปลาเด้พี่น้องนี่ เห็ดบดซื้อมาเมื่อวาน เมื่อซืนนี่แหละเนาะ พอดีเขาเอามาขายแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เห็ดบดอ่อนพี่น้องโอ้ยคือ ปรุงแห้งแค่ไปเลย เบิ่ง สวยมาแล้วก็ยังท้องฟ้าก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย ป้าเถอะ ลายคือเก็ดงูนี่เนาะ ล่มคือเก่ามือนี่กะ คันแมนเพิ่นเก็บช่วงมันจูมนะอุ้ยซ้ำสีงามเฮ็ดเพื่อง เก็บเข้าตู้เย็นไว้แกงมื้อแลงพี่น้อง
ขายอะไรคะชม
กินข้าวแล้วแล้วว่าสั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยกินสมบักสมหมอ
สวัสดีป้าลุง
โอ้คือใส่เสื้อข้างในงามแท้ตัวว่านี่บ่เออ
เสียอะไรนะก็เป็นไงวะเนี่ย
เสื้อเฮาน่ะน้องลีน่ะใส่ได้เบิดคู่โต
เสียไม่น่ามาหายผิดได้เลยได้
อืมน้องลีดแท้ ใหญ่ไวแท้
ใส่บัวน้อย
ๆมื้อนี้แม่ย่าเขาคั่วพี่น้องเอ้ยออกมาแล
สวัสดีพี่น้อ้ง
ว
ออกมาเลย เกี่ยวจะไปหาหอย
ตะกี้ว่าสิไปคั่วหอยบ่
ไปค่อยหอยซื้อเขาไปกินน้ำ
อืม
ไปหากดเขียดโอ้
ชิมมันก่อน เป็นอะไร
เรื่องซีมันจะก่อนธรรมจารย์ใส่ หืม
เป็นอะไร
ว้าวจะอยู่บ้านผัวจะไปน้ำเขา
ไปได้จางหรือเค็ม
อันจางหน่อยหนึ่ง
จางหนึ่งใส่น้ำปลาเอา
ปลาก่อน
มาสิถือไปให้ฉาก <laughs> มันสิกิ่งไป
หัวเข้มไปได้ ใส่ประมาณอืม
ใส่แพ้วน้ำ
ตาก ผักแพรวผักบัวน้ำ
หอมปอมน้ำบ่เจ้ามัน
ปนหน่อยหนึ่ง
อืม ใส่ มื้อนี้ซุปเห็ดบดใส่ปลาพี่น้องเลย กินข้าวเช้า ผักกับผักกาดกระล่างเอาหน่อยหนึ่ง
มึงมาสิซีหมูค่ะ
เป็นสีสันพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาเฮาสิซิม
ซีหมูผักแพรวใส่ไหนเลยหืม
ชิมเบิ่ง อืมพอดีแล้ว ใช่ปะ
เข้มได้กับบ่เข้มได้กับบ่มาก
นัวละ อืม
ใส่อีกแล้ว
อืมแซ่บขนาดพี่น้องเลย
ได้จังล่างอ้าว
ข้าวเหนียวตุ๋ยเด้
ใส่จานบ่
ใส่จาน อืม พี่น้อง อ่ะแม่ตักเลยจ้ะ
จุงเนี่ยบ่
จงไว้ให้พ่อก็ได้
กินที่ไหนก็บ่เบิดดอก
ดีเอ้ยขึ้นมากินอีกเด้อเพื่อไปเลยหิวได้
มาดีดมาบ่ได้ไปเมื่อยพอ
เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุคน
ตากินข้าวก่อน กินเดียวกันเลย
กินอยู่นี่แหละแม่เออ
กินนี่นะสองคนเนาะ
เออกินอยู่นี่แหละ
ไอ้ก็บ่กินเลย
ดีด
มาเด้อ
มาเติมกำลังอีแม่ก่อนสิไปน่ะ
มาเด้อมันเมื่อย
มากินเลยแม่
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องสุเพชร
สุเพชรเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กินสองคนกับแม่ย่า น้องลีดก็ห้องกับบ่กิน
สุเพชรบด น้องดีดก็กินแล้วกับยังแหละ บ้านสุ
กับกับแจ่วกับหยังอิ่มแล้วว่าซั่น
กับยังแล้วกิน คอยให้เพื่อนกลัวให้เพื่อนใส่ไข่
อืม อืม
หากินจะทำไข่
อึ๊บใครหลายคนแท้
จะไฟ หลังไว้อย่างนี้
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เดี๋ยวเครื่องเขาไว้
มาเด้อเฮ้ย
ใช้
มันเขาเด้อ
กินข้าว
พานะ
ฮะ
พาแย่งล้านดิ
พูดพยังร้านอยู่หัวของน้ำพูด หัวใส่กระสอบบ้านน่ะ
ใส่เครื่องละ สบายทุกอย่าง
เอาจะได้แบบของมันนะ
อืม
นั่นเด้นะกระสอบท้องแยงมันมีช่องอันอยู่ข้างทั้งนี้มองคอกเป็ดนั่นแหละเฮา ก็ไปไว้นะฮะ
พ่อตีแต่ละคนตี
คนตี เบิ่งบ่ให้
อืม
ทำไมแล้วผันบ่
ปีมานี่ ผม
อืม
ห่างไร
กระปูได้หาคือ
อยากให้ดูกบ
ฮะ
ให้ดูกบ
อืม
งูกินกบ ว่าคุณได้
เอาเบิ่งคือ
มันคือช่วยมันตาย
เห็นบ่น่ะ
ช่วยมันอยู่
เห็นบ่อันตะปูอยู่นั่นตะปูกันน่ะ
ปมาอะไร
มันนี่คือของที่มันมันคือของพูด
ต้นแกงต้นใส่มุกปะ
มันได้จะหาน้ำมาให้กินดอก
ไปเออบอกเออบอกโตไป
ไปเอากบมากินที่
งูกินกบ
อืม
งูกินกบก็ช่วยมันสิอย่างกบตาย
บอกมันเห่าแอบแอบแล้ว
เครียดเครียดกันเนี่ยน่ะ
แอบแอบ แม่โอ้
เดี๋ยวก็
เครียดนั่นน่ะ
เดี๋ยว จะจับกบจะเขียดนี่เลย
น้อง
กบไปสิแอวแอว
เออกบอะไรมันเอี่ยวเอี่ยวเอี่ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แน่น้องน่ะบ่จัก
มันเอามาจากหูแหละ
น้องชายนี่
อืม
อืม
โอ้ย ไล่ไปเลยมันกบมันอยู่นี่
กบฮะ
กบจ้ะ
แต่น้ำมันหกมามันไข่ มีลูก
อืมกินกับปลากาแซ่บขนาดพี่น้อง
งูกินเบิดกันแล้วเนี่ย
ปล่อยแหละ
มันอยู่ในหูมันเดือดหกมาไข่
เอาไปปลูกนั่นไหมเนี่ย
มันจังมันขึ้นมา
อืม
มันจังกินมันเต็มนาน
มามันห้องแค่น้อง
ปลูกเพื่อที่ทำนี่
รีบมาปั้นอีกแม่ร้อย มาปั้นมากินอีกแม่ ไม่รู้ว่า นี่เหรอ พ่อใหญ่อ๋อยพาไปซื้อขนมพี่น้องเอ้ย
จะไปซื้อข้างใน
เขาบ้านมา
ทำมันใหญ่พูด
อืมกลับมาช้า
ถ้าสิปะอีกก็ไม่หากินถ้าแล้วกินกินอีกสมหัน
มาไหม
หืม
ไปแล้วจะกินอีกสมหัน
มานะ
อืม
มา
มันคือหมักสูงแต่
กำเลยนะลองกินสุก พอดาวก็ยังไม่ทันได้มาพี่น้องมาสวยพอแล้ว
เขาไปใส่อินก็ลงไปเลย
เนี่ยสวยหิว ต้องเอาลูกเขาจิบเรื่องละ
สบายดีป่าลูก
อันนี้ควรหิว
จะหากอทางใดก็ดี
ได้
หืม
ใช่
อืมห้องสามนะขังกวมทางใดอ่ะกวมพังผู้บ่
อืมแล้วคือขวดมันยัง
หืม
ห้าพัง
อืมก็มีเนาะ
ทำผิดก็มีคือกัน
จะกอ
แล้วก็หมดละ
ยังบ่มีคือพังนะ
เนาะ ทางก็ใหม่พระบ้านที่
บ่ฟังใจทางใดทางนี้มันบ่อยากมีทางนี้ทางหน้าเขามันแร่มันบ่อยากมี
ว่า
อืม
ให้ความความ
ทางที่ได้ได้ทางผู้แค่มันหน้ากุดผู้ เคยไปหา
อันนี้จะขอขอทั้งพี่
อืม เจ้าของครัวเขาหา
ขอพวกเขาเลยลงไปเลย
ความคั่วเข้ามาไง
อืมเรียกครัวเขาวางเอ็มบลี
เฮาเรียกขออาหารให้เฮาขออยู่บ้านน้ำมูพี่
หืม
ใช้วัดน้ำมูเกี่ยวกับ
อืม ว่าเขาเกินกันมีว่ะ
ไป
เขา
อืม
เบิ่งไป
มาขวมอยู่นะฮะ ทางใต้เนี่ย
ไปเบิ่งเนาะ
อืม หลวงพ่อแล้วเขาจะเสียอะไรเนาะ
อ้าวมันยังเข้าเผาอยู่ ไม่ไผ่เขาเห็นห้าว เขาก็ขวม
อืม
ตอนเรามาเกี่ยวเขารับจ้างนี่เราว่าอยู่ เฮ้ยครัวเขาขวมไม่เลี้ยงงัวเขาว่าฮะ
แม่มันเลยใส่สีลุยนะมันเนาะ
อืม
ไอ้ที่รู้ไปทำขวมครัวอยู่ขวมมือครัวใหญ่เขาขาดมา
อืม
เขาบอกมากหรอก
ลาบเห็ดบดใส่ปลาจะปะลูก
แบบน้องเออมันแค่แบบ
ตื่นมาไม่ได้เสียงตู้จะทั้งได้ทั้งยา
ว่านี่พากันกินหมกหมานะ
อยู่มืดๆอยู่ เมื่อแรกนี่ก็หมอลำเรื่องอีกบ่ให้ม่วงอีก
อืม
บ่ไปกับป้าถืออยากไปบ่ว่าใช่ มันบ้านจะคล้องยังบ่แจ้ง อืม ในบ้านคือกัน โรงเรียนเขาสิจ้างมาอีกว่ะ
เมื่อไรอะ
หึฟังมึงเรียนขวบเก่าคนเด้อ
เมื่อ
เฮีย เฮียคุมไต่ มันเขาเคยจ้างเด้อ
อืมเนาะ
อืม เขาจะจำมาอีกป่ะ
มีเขาเว้าอยู่นะฮะเห็นคุณเนี่ยเว้า
อืม โรงเรียนคือเก่าวะ
โรงเรียนของเขา
อืม
เห็นเขาเว้าอยู่มัน
อืม
แล้วก็จะเอาขนาดใหม่
เอาขนาดใหม่ๆมาลง
เออหาหมื่นใช่นะก็จ้างมา หาล้าน
ว่านเท่าไหร่
หา
หืม
หาหมื่น ก็หาล้าน
อืม
เอาตัวละสาระนะ
เนี่ยเขาเบิ่งผ่านไปในชาวหาล้าน
โอ้ ลงตรงเต็งอยู่เนี่ยวะ
หืม
กองเสียงกองเสียงเบรกกับบ่เข่งบ่งานกระรวงกระเรียงอยู่ โอ้ย
มาลงมาเลงสิ
อืม ถ้าเรามากินผักกาดมันบ่เหนียดแห้ง ถ้าตัวนี้เหนียดแห้งอยากจาม
เห็นบ่แห้งเฮา มันงามมันก็เป็นเงิน การใหญ่
นี่ก็แล้วก็ไปหาหน่อไม้ก็หาแขกกับ กวหอยอยากลุง
น่าจะไปหอย ไปเอาไก่ขนมาไก่
ก็มีอยู่แล้วมาในบ้านนะ
อืม
ขันยามเดือน
ถืออยู่บ่คันคอ
เดือนสอง คืนละ
คำกอและสำคัญ
คันคออยู่ว่างเลยเนาะ อืม คันคอจะสว่างได้
คนลาวมาเลย
อืม
อืม
คนลาว
สวัสดีพี่น้อง
ขั้นเพาะ มีอันน้อยๆอันหนึ่งอะนะที่ยาวๆน่ะนะ
พอนะ
อืม ก็เข้มมาแล้ว
เออพันในไลฟ์เตอร์ได้พักอันที่เราเอาไปคือเอาพันแล้วก็หายหนึ่ง
อืม
แต่ไม่เป็นไรงานนะเพชรนะ
อาถือเก่าว่าเป็นของยาย ได้อะไรมากิน
เป็นยังกินอะไร
ดูใช้เบอร์ใช้ปลา
โอ้ผักกาดก็งามคือกันมาจากบ้านมันมีไปยัก
ห้องเหลือมากกับงามเพื่อน
อืมก็จะกระบง กระบงแล้วมันใหญ่กินสบาย
เอ้ยเอากันเนาะ
บางทีมันเป็นถาดอก อันยัง ชวน เออ เดี๋ยวชวนให้แกไปหาก่อน
พ่อ อันน่ะเหียนกับอันนั้นมาแล้ว
อีเฮียนกับอีเฮิน อันชวนไป
ไม่ใช่หรอก
เรื่อง
ลีดก็สมาให้ในเด้อลีดเด้อก่อนมาก่อน
ที่
เอาพวกมาสาบเขาบอกนะ
นี่อืมเป็นไงชุอันใช้ชื่อหายมากเหรียญกับยังก่อนแล้ว
แล้วเขาสาบ
เหียนกับเหิน
แล้วไปตักเอาน้ำพร้อมก็ <coughs> มาชวนให้เขา
ไอ้ไม่เท่า
อืม
อีเหียนกับอีเหินแต่ว่า
อืม
ใช้ชื่อให้น้องนัชชากับน้องเนย
เหียนกับเหินบ่
อืม มาพัด เขาอยู่เพียงช่วงเขาหน่อยเด้อ กับขนมพรพญายพาไปซื้อ อาชากับช่องคำเลาะไปละ
มันหนึ่งว่า
หัวหนึ่งนะ
มันหนึ่งว่ามันหนึ่งว่า
อันนี้เรียบร้อยบ่คือว่าเห็น เห็นรถอันต้นอยู่บ่มันรถของสะท้อนบ่ เออ กูมาก็เห็นรถอยู่ลงไปอันนี้กูเห็นแต่อยู่น้องแต่เรียนนี่เนาะของสะท้อนบ่วะ
ป้ากับมันมันเราเลยตัว
นี่คนอยู่บ่
มันนี้ปลา
บ่ได้ซื้อหมองเดียวบ่สาวอ้าวไปเลย
กินผักก่อน
อืม
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เยี่ยมไปหาละไม้
โอ้ยลูกอีโคตรไปไหลมันไปแน่ ไอ้น้องอีกอะไรคือเป็นไหลไปจ้ะ
เอ้าก็หาอะไรมันไปอ่ะ
ไปเลยมาอย่างนี้แหละมาอย่างนี้แหละผุดไปแล้วผุดไปแล้ว
พอกันใหม่เด้อไปลุงเด้อ
ไปแล้ว